กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองครับผม อ่ะ คลิปนี้พี่น้องครับผม ก็บ่ได้มีเรื่องราวข่าวสารในแวดวงหมอร้องหมอลำมาฝากพี่น้องดอกครับ แต่นะครับ เท่าที่ผมเที่ยวทางเส้นนี้มาเป็น 10 ปีแล้วพี่น้องครับผม เพิ่นก็เพิ่งซ่อมบำรุงนะครับเนาะ ถนนแล้วนะครับ ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับเนาะ เส้นนี้เป็นเส้นเชื่อมระหว่างอำเภอมหาชนะชัยนะครับผม ไปที่อำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับผม เชื่อมต่อไปที่อำเภอ เดี๋ยวเด้อ คำเขื่อนแก้วของจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นถนนเส้นตรงนะครับเนาะ ยาวอยู่ประมาณจัก 20 กว่ากิโลนะครับ เพิ่นซ่อมเพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้อง ผมกลายเป็นจากทางสองเลนนะครับ กลายเป็นถนนสี่เลน เป็นถนนไม่ใช่ถนนลาดยางนะครับผม เป็นถนนคอนกรีต สวยๆ เลยพี่น้องครับผม สวยๆ นะครับ ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าทางประเทศไทยเฮาเนาะครับเนาะ การซ่อมบำรุงถนนหนทางนะครับ ถนนลาดยางนี่สิน้อยลงแล้วนะครับเนาะ บางเส้นทางที่มีรถแล่นหลายๆ นะครับ เพิ่นก็สิดัดแปลงมาเป็นถนนคอนกรีต ผมก็บ่แม่นวิศวะเนาะ ผมก็บ่แม่นคนสร้างถนน บ่ได้มีความรู้ แต่แค่มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ถนนคอนกรีตนี่น่าสิแน่นกว่า น่าสิคงทนกว่าถนนลาดยางเนาะ ความยาวนี่ก็ ห่วย ยาวไปจนฮอดพุ้นละครับผม อำเภอคำเขื่อนแก้วพุ้นละ งามพี่น้องครับผม สะอาด สะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดหูสะอาดตาดีเนาะ ผมเห็นแต่พี่น้องทาง สปป.ลาวครับผม ช่องยูทูบหลายๆ ช่องนะครับ ที่เพิ่นได้มาเที่ยวประเทศไทยบ้านเฮานะ บ่ว่าสิขับรถไปทางขอนแก่นนะครับ ทางอุดร มาทางมุกดาหาร หรือว่าไปทำงอกทำงาน เพิ่นก็เห็นถนนหนทางในบ้านเฮา เพิ่นก็ โอ้ย ยกย่องชมเชยพี่น้องครับผมนะ เพิ่นบอกว่า โอ้ย อยากยกถนนแบบนี้กลับไปไว้แถวบ้านเด้ เพิ่นว่าเนาะ <laughs> เอา กะจั่งใดกะสิค่อยๆ เจริญไปหน้านั่นล่ะครับผม บ่ว่าสิอยู่หม่องใดก็ตามแต่เนาะ เนี่ย พี่น้องว่าจั่งใดเนี่ยครับผม พี่น้องว่างามบ่ เท่าที่ผมเที่ยวมานะครับเนาะ พอสร้างแล้วนี่งามครับผม อันที่ผมเหลือใจอย่างหนึ่งบ่แม่นหยังดอกเนี่ย นี่ อันสะพานนะครับเนาะ สะพานข้ามแม่น้ำเนี่ย สะพานข้ามแม่น้ำเนี่ย จากที่มีอยู่สองเลนนะครับเนาะ เพิ่นก็ขยายได้พี่น้อง ผมก็งึดนำคนก่อสร้างอยู่ ผมงึดนำคนที่สร้างถนนหนทาง ผมงึดนำวิศวกรเนาะ <laughs> เพิ่นตอกเสาเข็มแนวใด น้ำไหลทวนๆ อยู่หมดปี บ่เคยเหือดแห้งจักเทื่อ เพิ่นก็ขยายออกไปได้พี่น้องครับผม ผมเหลือใจหลายตอนที่เพิ่นซ่อมใหม่ๆ สร้างใหม่ๆ นะ หม่องช่วงข้ามอันแม่น้ำนี่ล่ะ ผมก็จนได้จอดรถแล้วก็มาย่างเบิ่งอันเพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นมันมีตอกเสาเข็มแนวใด เพิ่นคือตอกได้ เพิ่นได้เฮ็ดจั่งใดน้ำมันจั่งสิบ่ไหลเข้าจั่งซี้แหมครับพี่น้อง ผมก็จนได้จอดรถแล้วย่างไปส่องเบิ่งโลดเด้ ผมก็ได้ ย้อนอยากฮู้อยากเห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย อันนี้ก็เป็นถนนลาดยางครับผม บ่แม่นคอนกรีตเนาะ ช่วงถนนคอนกรีตสิมีอยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าขับไปอีกประมาณจักบ่ไกลนะครับ อีกบ่ไกลแฮงปานใดก็สิได้พ้อถนนคอนกรีตอีกรอบหนึ่ง เส้นนั้นเพิ่นก็เพิ่งบำรุงรักษา ซ่อมใหม่สร้างใหม่ก็เพิ่งแล้วคือกันพี่น้องครับผม ถือว่าถนนเส้นนี้นะครับเนาะ กะเจริญแล้วครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีแค่สองเลนเท่านั้นเอง ซ้ายขวาเนาะ ตอนนี้ก็มีสี่เลนเลยครับผมนะ ฝั่งซ้ายสองเลน ฝั่งขวาสองเลนนะครับ มีเกาะกลางพร้อมนะฮะ ช่วงเกาะกลางก็สิมีไฟครับผม ตกแลงมานะครับ แสงพระอาทิตย์ดับไป แสงไฟนะครับ บริเวณเกาะกลางถนนก็จะเปิดขึ้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เนี่ย ช่วงแจ้งๆ เช้าๆ นี่ละ แจ้งๆ เช้าๆ นี่กะ เพิ่นกะสิสังเคราะห์แสงเก็บไว้ใช้ยามคืนนะครับ ถือว่าสุดยอดในการพัฒนาอีหลีครับพี่น้อง ในอนาคตข้างหน้าก็บ่แม่นสิขยายเป็นหกเลนพุ้นบ่น้อ เส้นนี้ เส้นนี้ปกติแล้วถ้าแม่นเป็นช่วงเทศกาลเนาะ หรือว่าบ่แม่นสิเป็นเส้นใดก็ตามแต่ รถหลายอยู่เด้อครับ เส้นนี้ก็ได้ เพราะว่าเส้นนี้มันสามารถทะลุไปในหลายๆ จังหวัดได้นะครับ หลายๆ คนที่ไปเฮ็ดงานอยู่หนองคายจั่งซี้ หลายคนที่ไปเฮ็ดงานอยู่อุดรขอนแก่น แล้วก็มีบ้านเกิดอยู่ศรีสะเกษ ยโสธร อุบลราชธานี เพิ่นก็มาเส้นนี้ได้พี่น้องครับผม หรือเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ทางอุบล ศรีสะเกษ อยากกลับบ้านทางหนองคาย อุดร ร้อยเอ็ด ขอนแก่น ก็มาเส้นนี้ล่ะพี่น้องครับผม มันสะดวกสบาย มันใกล้ที่สุดแล้วเนาะ พี่น้องว่าจั่งใดแน่ครับผม หลังจากที่ได้เบิ่งถนนหนทางนะครับ เส้นเชื่อมระหว่างอำเภอมหาชนะชัยกับอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ตลอดสองข้างทางก็บ่ได้มีตึกรามบ้านช่องอิหยังดอกพี่น้อง เพราะว่ามันก็เป็นเส้นแบบ เขาเอิ้นว่าหยังเนาะครับผม เป็นเส้นที่แบบต้องผ่านหมู่บอกหมู่บ้านต่างๆ เนาะ สองข้างทางตอนนี้ก็ ข้าวในไฮ่ในนาก็เริ่มเขียวแล้วครับผม เริ่มเขียว ข้าวบางไฮ่บางช่วงก็ออกเป็นเหลืองๆ ดอก สงสัยปุ๋ยบ่ถึงหรือจั่งใดบุเนี่ย <laughs> สงสัยปุ๋ยบ่ถึงนะฮะ เข้ามาแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดติดตามช่องให้นำเด้อครับผม ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับ ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลอง เป็นช่องน้อยๆ ดอกครับผม คนติดตามก็ยังบ่ทันหลายเนาะครับเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามช่องให้ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ พ่อๆ แม่ๆ เอื้อยอ้ายนะครับ ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คน ซอยกดติดตามนะครับ ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์ให้นำแหน่ ไลฟ์นี้ก็บ่ได้มีอิหยังหลาย บ่ได้เว้าเรื่องศิลปินเลยครับ บ่ได้เว้าเรื่องนักร้องนักลำเนาะครับเนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสองข้างทาง บรรยากาศที่มันเปลี่ยนไปนะครับ จากถนนสองเลน กลายเป็นถนนสี่เลนครับผม ใช้เวลาในการสร้างบ่ฮอดปีดอกมั้งผมว่า บ่ฮอดปีนะครับ เป็นถนนเส้นตรงครับ เชื่อมต่อสองอำเภอของจังหวัดยโสธรครับผม อำเภอคำเขื่อนแก้วกับอำเภอมหาชนะชัย ซึ่งถนนเส้นนี้ก็ทะลุไปฮอดพุ้นละครับผม อำเภอราศีสไลยนะครับ เข้าศรีสะเกษก็ได้นะครับ เข้าอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ หรือว่าตรงไปทางสุหลอกสุรินทร์ เข้าโคหลอกโคราชได้เบิดพี่น้องครับผม มันเชื่อมกันเนาะพี่น้องเนาะ มันเชื่อมกันเนี่ย รถกะสิบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดนำล่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดนำ วันนี้วันแม่แห่งชาตินะครับ ผมก็หลังจากที่กลับบ้านไปชาร์จแบตชาร์จพลังงาน ก่อนเดินทางกลับไปสู่งานต่อที่จังหวัดมุกดาหาร ก็ได้กราบแม่บอกฮักแม่ เฒ่าแม่ก็ให้พร จนขนลุกยาบๆ พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคู่ปีพี่น้องครับผม ปีละหลายๆ เทื่อ ในการกราบ ในการบอกฮักแม่กับพ่อเนาะ ตอนน้อยๆ ก็บ่กล้าดอกครับผม ตอนน้อยๆ ก็คาแต่อยากอายอยู่ อยากอายหยังวะติ อยากอายเพราะว่าสังคมของชาวอีสานบ้านนอกเนาะ เพิ่นก็สิบ่ค่อยได้บอกฮักกัน เพิ่นก็สิบ่ค่อยได้สนใจเรื่อง โอ้ย วันกอกวันเกิด วันหมอกวันแม่ เพิ่นก็บ่ค่อยได้สนใจดอกครับผม คือครอบครัวผมเนี่ยบ่มีผู้ใดจัดงานวันเกิดเลยนะครับ ตั้งแต่น้อยๆ เฒ่าใหญ่ผมบ่เคยมีการจัดงานวันเกิดจักเทื่อนะครับ แล้วก็ตั้งแต่น้อยฮอดประมาณ จบ ม.6 ผมก็บ่เคยกราบแม่กราบพ่อ บ่เคยบอกฮักแม่จักเทื่อ เคยแต่ยกมือไหว้แบบไหว้ไปโรงเรียน ไหว้กลับมาจากโรงเรียนไหว้อยู่ แต่ว่ากราบเนี่ย กราบเท้า กราบตีนจั่งซี้แหม ก็บ่เคยกราบจักเทื่อเนาะ ในเทศกาลใดก็ตามแต่ ในใจอยากกราบตั้งแต่น้อยๆ พู้นล่ะครับ แต่ด้วยความว่าสังคมบ้านนอกมัน เขาบ่ค่อยได้แสดงความฮักกันปานใดเนาะ พอใหญ่ขึ้นมาก็เลย ห่วย ไปเรียนอยู่ระดับอุดมศึกษาปีหนึ่งเนาะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเฮาบ่ฟ้าวกราบตอนนี้เนี่ย สิไปท่ากราบตอน อันเฒ่าแม่เฒ่าพ่อบ่อยู่นำแล้ว มันก็สิสายเกินไป ก็เลยว่า ก็เลยเริ่มกราบมาตั้งแต่พุ้นเลยครับผม ก็เลยเซาอยากอาย แต่ยอมรับอยู่ว่ากราบครั้งแรก กราบครั้งสอง กราบครั้งสาม ครั้งสี่ ครั้งห้านี่ น้ำตาไหล ไห้ ไห้ด้วยความมันตื้นตันแหมพี่น้องครับผม มันตื้นตัน แล้วก็เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ก็ไห้คือกัน แบบ แล้วเฒ่าพ่อเฒ่าแม่อวยพรเฮา ให้พรลูกจั่งซี้ มันแบบ ห้วย น้ำตามันก็คูปกปกปก ปานฝนตกเดือน 5 พู้นแหล้วพี่น้องครับผม นั่นล่ะจั่งว่าเนาะ นี่พี่น้องครับ อีกช่วงหนึ่งของถนนคอนกรีตที่เพิ่นก็เพิ่งสร้างเสร็จเนาะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มาเติมไฟใส่เกาะกลางถนน เพราะว่าอันนี้เพิ่งสร้างเสร็จ สดๆ ร้อนๆ นะครับ สดๆ ร้อนๆ งามพี่น้องครับ ถนนสายนี้เส้นตรง ตรงแล้วก็งามนำเนาะครับเนาะ ฝากทางด้านของช่องยูทูบเบอร์นะครับ ทาง สปป.ลาวนะครับ ให้ขับมาเบิ่งโซนทางพี้แหน่เด้อครับผมนะฮะ ให้ขับมาเบิ่งโซนถนนทางพี้แหน่ งามบ่แพ้ถนนเส้นใดๆ ในประเทศไทยก็แล้วกันล่ะครับผมนะฮะ ลองขับมาเบิ่งครับ ถนนเส้นใดว่าติ เนี่ย ถนนเส้นอำเภอคำเขื่อนแก้ว ไปอำเภอมหาชนะชัยนี่ล่ะ จังหวัดยโสธรครับผม ขับมาเบิ่งเด้อ ขับมาเบิ่งนะครับ มาถ่ายของถ่ายคลิป แล้วก็พี่น้องชาว สปป.ลาวก็สิได้เข้ามาเบิ่งเนาะ ได้เข้ามาเบิ่ง เข้ามาหยังว่ามันงามส่ำใด ขนาดผมคุ้นชินกับถนนหลายๆ เส้นที่มีความเจริญครับผม บ่ว่าสิเป็น 4 เลน 5 เลน 6 เลน ผมคิดว่าถนนเส้นนี้เป็นอีกเส้นหนึ่งที่งามครับผม งามหลาย หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วใหม่ๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้องครับผมนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาชมถนนหนทางสร้างแล้วใหม่ๆ นะครับผม เส้นอำเภอคำเขื่อนแก้ว ไปฮอดอำเภอมหาชนะชัยเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองให้นำแน่นะครับผม ฮักน้อยๆ ขอให้ฮักดนๆ ฮักตลอดไปเด้อครับผม พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ